สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการที่จะดูแลสุขภาพคุณผู้ชมไปทุกวันนะคะ ตลอดทั้งปีเลยนะคะ กับรายการ
สุขสบายโอ้โห
สุขสบา ยกับสองสาวค่ะ
ใช่แล้วสบายไปกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเนาะด้วยบรรยากาศนะคะแล้วยิ่งอากาศช่วงนี้
โอ้ ยไม่ต้องเมาท์มอยกันเลยทีเดียวอากาศดีมากๆนะคะ
อืม ค่ะ ใครที่คิดว่าอากาศดีแบบนี้แต่ก็ยังมีปัญหาสุขภาพนะคะที่อยากจะให้เราเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการที่จะให้คำปรึกษานะคะก็นี่เลยค่ะที่ facebook.com/sharetv.co.th นะคะหรือว่าทางตู้ปน72อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี11120ค่ะ
แหมต้องบอกเลยนะคะว่าคนกรุงเทพนะก็รอคอยอากาศหนาวๆแบบนี้มานานพอสมควรแล้วนะคะคราวนี้ก็โล่งใจแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าเราก็หนาวเป็น
อืม
อยู่ในกรุงเทพหนาวได้ค่ะโดยเฉพาะอากาศดีๆแบบนี้นะคะขอกาแฟสักหนึ่งแก้วสิ
เออ
แหมได้กาแฟหอมๆ
พี่เฟสหยุดเลยหยุดเลยก่อนกินกาแฟหยุดเลย
อะไรคะทำไมอะ
มีอะไรรองท้องหรือยัง คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะ ถ้าพี่เฟสกินกาแฟแล้วไม่มีอะไรรองท้องเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมฟังเอาไว้ด้วยนะคะ กินกาแฟบางคนโอ้โหทานเข้าไป บอกเนี่ยแหละคือมื้อหลักของฉันไม่ดีเลยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณผู้ชมสดชื่นเนี่ย มันจะสดชื่นจากคาเฟอีนค่ะที่มีในกาแฟ แต่ไม่ได้สดชื่นกระปรี้กระเปร่าจากอาหารที่เราทานเข้าไป ซึ่งควรจะเป็นอาหารหลัก5หมู่ แล้วพี่เฟรชรู้ไหมว่าอาหารหลัก5หมู่ยังไม่พอ เราต้องทานมื้อเช้ากลางวันเย็นให้ครบ และที่สำคัญมื้อเช้า ซึ่งเชื่อว่ามื้อนี้เป็นมื้อแรกของพี่เฟรชเท่ากับเป็นมื้อเช้าเนี่ยนะ ถ้าพี่เฟรชไม่มีอะไรรองท้องนะ แย่เลยถือว่าเป็นการดูแลสุขภาพที่แบบไม่ได้
เดี๋ยวห
ทำไมพี่เฟรช
ยุดก่อนค่ะคุณน้องคะไม่ทราบว่าแต่งงานหรือยังคะ
ยังค่ะ
โอ้ยรีบปรับปรุงตัวด่วนนะคะถ้าแต่งงานไปแล้วเนี่ยแล้วเป็นแม่บ้านที่ขี้บ่นแบบนี้เนี่ยไม่ work เลยนะคะ
พี่คะมันเกี่ยวกับรายการอะไรสุขภาพน้องเป็นห่วงสุขภาพพี่สาวๆที่ห่วงสุขภาพแบบนี้มีแต่ผู้ชายจะมาขอ
สุขภาพ มัน โอ้ยพี่เป็นห่วงสุขภาพสามี
อ๋อ
เป็นห่วงไปถึงสุขภาพของคนในครอบครัวฟังก่อนยังไม่ทันจะอ้าปากบอกเลยนะคะว่าทานข้าวเช้าหรือยัง
อ้าว ฟังก็ฟังว่ามา
แต่น้องเนยขอบคุณน้องเนยนะคะที่น้องเนยเป็นห่วงนะคะแต่จะบอกคุณผู้ชมว่าไปได้ทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
บ่นไปซะหมดแล้ว
แล้วไป แล้วไปอย่างนี้พี่เฟสทำได้ถือว่าทำถูกเพราะว่าได้ทานอาหารหลัก5หมู่เรียบร้อยแล้วก็มีกาแฟเป็นส่วนเสริมถือสร้างความกระปรี้กระเป๋าให้กับร่างกาย
ค่ะ ใช่แห บ่นซะหมดเลยนึกว่าตัวเองผิดพลาดอะไร
ก็เป็นห่วงพี่สาวอ่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะเนยแหมก็ต้องเป็นคนดูแลสุขภาพเหมือนเนยนี่แหละสุขภาพดีผิวพรรณดีขนาดนี้ไม่ได้เลยนะ
ก็จริงๆเราทั้งคู่ก็ถือว่าเป็นคนที่ดูแลสุขภาพเนาะโดยเฉพาะกับเรื่องอาหารการกินเพราะว่าเขาบอกฝรั่งบอกอะไรนะ
ค่ะ สำคัญ
you are what you eat คุณก็เป็นในสิ่งที่คุณกินเข้าไปนั่นแหละเออนะแปลเป็นไทยแล้วสนุก
อย่า กินเข้าไปนั่นแหละนะคะ ค่ะก็กระเทือนหลายคนกันเลยทีเดียวนะคะกระเทือนเราด้วยนะคะแต่วันนี้เห็นเนยบอกว่าเนยจะมีคำแนะนำดีๆสำหรับสาวๆที่แบบ
เออ ใช่แล้วค่ะ อืม
working หนุ่มๆ working
ใช่แล้
ใช่ไหมคะทำงานกันตลอดเวลาสาวๆออฟฟิศหนุ่มๆออฟฟิศนะคะเรื่องของอาหาร
ว ใช่แล้วก็เลยแบบว่าเรื่องอาหารเนี่ยสำคัญแล้วก็เลยมีอาหารที่เขาเรียกกันว่าอาหารสุดยอดสิ้นคิด
อืม อ่ะ
สุดยอดสิ้นคิดนะ
เฮ้ย
ซึ่งเชื่อว่าหลายคนฟังแบบนี้แล้วคุณลอง list ไว้ใน รายการของคุณแล้วกันว่าอาหารสุดยอดสิ้นคิดของคุณนะที่เวลาโอ้ยนึกได้มาก็สั่งนึกอะไรไม่ออกก็กินนะคะหรือว่าวันดีคืนดีก็อยากกินไอ้ซ้ำๆแบบนี้เนี่ยที่มันเป็นสุดยอดสิ้นคิด
เราด้วยป่ะ ของเราด้วยป่ะ
ด้วยดิด้วยดิ
เมนู ด้วยนะ
ด้วย
เดี๋ยวเรามานั่งคิดกันดีกว่านะคะว่าที่เนยบอกจริงๆหรือเปล่านะคะมันมีอะไรบ้าง
อืม
สักครู่นะคะ
ระหว่างค่ะให้ไปคิด
นะสักครู่นะ กะเพราไก่ไข่ดาวมั้งของพี่อ่ะ
<laughs> ตะกี้เพิ่งกิน
เป้าหมายของการนวดรักษาของเราก็คือต้องการให้เขาเนี่ยอยู่ด้วยตัวเขาเองได้ เพราะฉะนั้นเราต้องมีวิธีอะไรบ้าง เช่น เรื่องของการแนะนำกิจวัตรประจำวัน เราต้องซักประวัติ เรารู้ว่ากิจวัตรประจำวันของเขาเป็นไง มันจะทำให้เกิดโรคไหม ต้องแนะนำเขาไหมสองเขาออกกำลังกายไหม ไม่ค่อยออกถูกไหมเนี่ยสิ่งที่เนี้ยเราอยากจะแอดเข้าไป การออกกำลังกายตั้งแต่เรามีท่าฤาษีดัดตน ที่เราต้องศึกษาว่าท่าฤาษีดัดตนท่านี้จะไปช่วยอะไรเขาได้ สามการยืดกล้ามเนื้อที่อาจารย์จะค่อยๆสอนไปอาจารย์สอนใน YouTube เริ่มมากมายแล้ว ว่าเราโรคนี้เราควรจะยืดสอนเขาอย่างไร นะครับ แล้วก็เรื่องของการปฏิบัติชีวิตประจำวันการยกของหนักการนั่งทำคอมต้องดูแลเขา ให้ความรู้และ 3 ก็คืออาจจะต้องสอนให้เขารักษาตัวเอง เช่น กระเป๋าน้ำร้อนประคบ การเอ็กซ์ไซส์ตัวเอง การนวดตัวเองก็เป็นสิ่งที่เราต้อง add เข้าไป มันจะมาจบที่เราคนเดียวไม่ได้ นะตอนนี้ต่อไปอาจารย์คำดูนะ การคำโอ้โหแข็งครับ เนี่ยอาจารย์คำแค่นี้ก็แข็งแล้วตึงตัวเลยนะครับบ่ากล้ามเนื้อ upper trapezius ตึงไหมขึ้นหัวไหม นิดเดียวขึ้นหัวแล้วนะครับ ตรงนี้กล้ามเนื้อสะบักอาจารย์ดู สะบักที่เราเรียกสะบักจมมันคือลอมบอยนี่ ปวดไหม โอ้โหหมดเลยนี่ เห็นไหมสรุปแล้วพอกดจุดเจ็บปั๊บจะเจอกล้ามเนื้อของ upper trapezius นะกล้ามเนื้อลอมบอยกล้ามเนื้อสะบัก นะที่เป็นที่ทำให้ตึงตัวขึ้นมา แล้วอาจารย์ยังตรวจเข้าไปที่กล้ามเนื้อคอแถวนี้ เจ็บไหม หมดเลยกล้ามเนื้อด้านข้างขึ้นหัวหมดเลย ตรงนี้เป็น นะนี่ตึงไหมเห็นไหมนี่เป็นกันทั้งนั้นบางทีมันมีกล้ามเนื้อด้านหน้าด้วยหลังด้วยเราต้องแยกด้วยบางครั้งก็ทะลุจากข้างหลังมาหน้าบางครั้งก็เกิดจากกล้ามเนื้อแถวนี้เอง ถ้าหนูดูจากสรีระคือ pectoralis major ที่มันทำหน้าที่ที่เราทำอย่างเงี้ยอยู่ใต้ราวนมเรา กล้ามเนื้อตรงนี้ก็เป็นมากยิ่งหนูนวดเนี่ยเกร็งครับ บางครั้งหนูนวดมากๆมันจะแน่นหายใจไม่ออกถูกไหม
ใช่
มันจะรู้สึกว่าหายใจได้ไม่เต็มที่นี่คือ pectoralis
บางครั้งนวดออกแรงมากเลยไม่ได้แบบ
หลักการที่ถูกต้องเนี่ยอาจารย์จะไม่ใช่กล้ามเนื้อเกร็งเราจะวางมือองศาแล้วใช้น้ำหนักโน้มตัว ไม่ได้ออกแรงพวกนี้ แต่ใช้อาศัยน้ำหนักผ่านตัวเราแล้วส่งผ่านข้อมาที่นิ้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือ1นวดให้ถูกท่า2ใช้เทคนิคในการนวด และ3ก็คือต้องเอ็กซ์ไซส์ตัวเองด้วย ฤาษีดัดตน stretching ต่างๆหนูต้องทำตัวเองนะ เช้ามาเนี่ยต้องเอ็กซ์ไซส์ก่อน นะทำไหม
ไม่เคย
ไม่เคย <laughs> นี่เนี่ยคือโรคถึงเข้าตัวครับ
อ๋อ
แล้วเรามันก็เกิดจาก แหมมันแย่แทนที่เราจะมีความสุขกลับต้องได้โรคกลับมาเราก็ช่วยคนอื่นทำไมเราได้โรค
ต้องไปช่วย
เวลานวดเนี่ยหลักการนวดเนี่ยอาจารย์บอกวางนิ้ว นี่ถ้าจะเป็นยืนเนี่ยลักษณะถ้าเป็นโต๊ะอย่างนี้ได้เก้าอี้อย่างนี้ได้ยิ่งดี เราไม่ต้องทุบเข่า เพราะว่าเราจะสามารถ shift weight ถ่ายน้ำหนักได้ดีถูกไหม
ค่ะ
การลงเนี่ยลงไป เนี่ยแขนตึงไปหมดบางคนอย่างเงี้ย เนี่ยนวดกันอยู่เยอะอย่างเงี้ยเกร็งหมดถูกไหมผิดท่าผิดทางหมด ลงตรงตึงแล้วก็หายใจเข้าลึกๆกดตอนช่วงหายใจออก เข้าใจไหมแล้วก็กั้นหายใจไว้1 2 3 4 5คลายเบาๆแค่นี้ เราอยากจะหนักมากก็โน้มตัวไปมาก เห็นไหม มันสามารถปรับได้หมด shift weight ถ้าใกล้น้ำหนักก็น้อย ถ้าไกลโน้มตัวไปมากก็
ไกล เยอะ
เห็นไหมมัน ปรับได้หมดเลยโดยที่ใช้ shift weight เอง ใช้โยกตัว shift weight ไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อพวกนี้นะ ส่วนใหญ่เราจะเกร็งอย่างเงี้ยผลสุดท้ายเนี่ยหมด อกหมดไหล่ ทั้งตัวครับโรคเข้าตัวเรา
ในประเทศไทยมะม่วงหิมพานต์พบได้ทั่วไปในภาคใต้ และมีชื่อเรียกตามสำเนียงภาษาถิ่นใต้แตกต่างกันไป เช่น กาหยู กาหยี ม่วงเม็ดล่อ ม่วงเล็ดล่อ หัวครก เป็นต้น ในเมล็ดมะม่วงหิมพานต์นี้ก็มีประโยชน์อยู่ไม่น้อย เพราะเมื่อเทียบกับถั่วเปลือกแข็งด้วยกัน มะม่วงหิมพานต์ถือว่ามีไขมันน้อยกว่ามาก คือ 47% เท่านั้น แถมไขมันในเมล็ดมะม่วงหิมพานต์ก็ยังเป็นไขมันชนิดดีถึงกว่า 75% และมีแร่ธาตุที่สำคัญอย่างฟอสฟอรัสและแมกนีเซียม อีกทั้งยังมีวิตามินอ ีในปริมาณมากเท่าๆกับถั่วลิสง แถมยังมีเส้นใยมากกว่าถึง 16 กรัม ต่อเมล็ดมะม่วงหิมพานต์ 100 กรัมค่ะ